นะครับวิดีโอ training บ้าน SketchUp วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า extension ที่ชื่อว่า Skalp นะครับสามารถจะช่วยให้งานเขียนแบบ ทู ดี แคด นะครับด้วยโปรแกรม layout เนี่ยมันทำงานยังไงได้ดีนะครับโดยเฉพาะงาน Section นะครับเป็นต้นครับ เดี๋ยวเราใช้โปรแกรม SketchUp นะครับ Pro สองพันสิบหก นะครับในการทำงาน โอเคครับก็เมื่อเราเปิดโปรแกรม SketchUp มาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะมี extension ตัวหนึ่งที่ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่า Skalp นะครับ extension แล้วก็ Skalp ตรงนี้ครับ นะครับตรงนี้ นะครับหรือเปิดที่ View นะครับ To Palette นะครับแล้วก็ Skalp ออกมานะครับตรงนี้ การติดตั้งไม่ยากนะครับ ไปที่ Extension Warehouse นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ ว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Skalp เข้าไปครับ S K A L P จะได้มาก็ดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นี่ครับ Skalp สองพันสิบหก นะครับ ติดตั้งเลยตามคู่มือนะครับ ก็มีการทดลองใช้ประมาณ เจ็ด วันหรือ สิบห้า วันผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ทดลองใช้ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะ register ออนไลน์ จะได้มา มันก็ให้เราได้ใช้เลยนะครับ อย่างรวดเร็วเลยนะครับ Skalp ตัวนี้ โอเคครับ activate เสร็จก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นออกมาอย่างนี้ เอาละเดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำทดลองให้ดูนะครับว่า section มันทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างเช่นงานอาคารนะครับ เป็นต้นนะครับ หรืองานอื่นก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากงานที่เป็นลักษณะของ เป็นบ้านก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวผมทำทำอาคารสักขนาด สี่คูณสี่เล็กๆนะครับ สี่คอมมาสี่เล็กๆขึ้นมา จะได้มานะครับ ผม offset ผนังออกไป จุดหนึ่ง แล้วก็ delete นะครับ แล้วก็กด สามเมตรขึ้นมา อ่าผมกด G แล้วกันนะครับ เป็นผนัง จะได้มาเดี๋ยวผมใส่ประตูเข้าไปนะครับ ประตูเนี่ยขนาดสักประมาณ หนึ่งคอมมาสองนะครับ สูงหนึ่ง สูงสองเมตร แล้วก็ จุดหนึ่งนะครับ เข้าไป อันนี้เป็นผนังนะครับ เป็นผนัง จะได้มาครับ ผมกด R เนาะทำเป็นประตูครับผม ง่ายๆนะครับ SketchUp เนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เป็นประตู F offset นะครับ ประมาณสักห้าเซนติเมตรนะครับ จะได้มา ก็ลากเส้นลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ชนกัน SketchUp มันนะครับ เป็นโปรแกรมที่ง่ายๆนะครับ ใครก็ใช้ได้ครับ นะครับ ลบไปครับ จะได้มาก็ P นะครับ push pull เท่ากับผนังเลยคือ สิบ เซนนะครับ คลิกแล้วก็กด G ระหว่างทำผมอาจจะกด B นะครับ Paint Bucket แล้วก็เติมสีไปเลยก็ได้นะครับ Wood นะครับตอนนี้เป็น Wood ผมก็ทาเข้าไป นะครับทาปูนขึ้นไป อาจจะเป็น ผนังอาจจะใส่สีหน่อยนะครับ อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เราอยากจะใส่ เป็นสีฟ้าอ่อนก็ใส่เข้าไป นะครับก็เป็นผนัง เดี๋ยวผมก็ทำประตูเข้ามานะครับ ประตู ก็ดันเข้าไปสักประมาณห้าเซนเหมือนกัน กด G แล้วก็จะ sampling ได้นะครับ sampling sampling แล้วก็ทาเข้าไป โอเคครับนี่คือประตูนะครับในการทำงานเป็นลักษณะประตูว่าเดี๋ยวผมทำ section นะครับเป็นภาพแปลนนะครับในการตัดตรงนี้นะครับผนังนะครับเดี๋ยวผมหมุนประตูนิดนึงนะให้มันดูเป็นลักษณะเป็นแบบก่อน มาเก้าสิบองศา แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ arc นะครับคำสั่ง arc แตะ ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นลักษณะเป็นเส้นโค้ง คร่าวๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดตรงนี้กด G เพื่อเป็นประตู เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็เริ่มทำงานต่อไปครับเดี๋ยวผมจะลองทำ section นะโดยที่ผมจะ ทา texture ลงไปก่อน นะครับปกตินะครับเวลาใช้งานเนี่ย texture ต่างๆนะครับมันจะต้องติดตั้งลงไปในโปรแกรม SketchUp ก่อนในกรณีที่เราอยากใช้งานมันนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอา pattern ตรงนี้เข้าไปนะครับที่มากับโปรแกรม Sketchup เลยเป็นคอนกรีต เอาเป็นอิฐดีกว่านะครับเราจะอิฐทาเข้าไปตรงนี้ อันนี้คือส่วนที่เป็นอิฐนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาส่วนที่เป็น ดินนะครับดินเข้าไปดิน นี่ครับส่วนที่เป็นดิน นะแล้วก็ โอเคครับแค่นี้นะครับอาจจะเป็นสีสักอันหนึ่งนะครับสีสักอันหนึ่งผมทาเข้าไปเป็นสีขาวแล้วกัน ครับเอาเป็นสีดำแล้วกันนะครับ color สีดำ โอเคครับเรียบร้อยแล้วจะได้มานะครับไปที่ section นะครับตัวนี้ครับ Skalp ใช้ง่ายมากครับคลิก นะครับมันให้เราสร้าง section ขึ้นมาผมกดบวก แล้วผมก็แปะเข้าไปตรงนี้ครับ โอเคครับตั้งชื่อ เอ เอ นะครับ create scene ไหมโอเคครับให้กด create scene ด้วยนะครับ ลบนี้ที่ก่อน แล้วก็ดึงลงมาครับ ตัด ที่ประตู จะได้มานะครับถ้าเราดูดีๆเห็นไหมครับมันจะมีลักษณะเป็น section ให้เราเลยเห็นไหมครับ fill ตลอดเวลาเลยตรงนี้สุดยอดมากนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาทำเองนะครับตรงนี้ซึ่งถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยเดี๋ยวผมเปิดคลิกขวาตรงนี้ก่อนนะครับเอา section ขึ้นมาก่อนนะครับคำสั่ง section เพื่อจะให้งานมันทำงานได้นะครับ ในระบบบริการ Macintosh นะครับมันก็จะต่างกับ Windows นิดนึงนะตรงที่ว่าเราจะต้อง เซตค่านะครับค่อนข้าง ค่อยๆลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ Section Display โอเคครับแล้วก็แล้วก็จากนั้นมันก็กดดัน นะครับเมื่อกดดันแล้วผมก็กดใช้ได้เห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างต่อไปครับเราก็กดที่ผิวนะครับ และสามารถกำหนดได้เลยนะครับอยากให้เป็นแบบที่อะไรครับ นะครับผมกดไปที่ brick นะครับปุ๊บนะครับเสร็จเลยเห็นไหมครับเป็น brick เลยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมทาสีเข้าไปเป็นสีดำแล้วกันนะครับ black เห็นไหมครับ black เลย แล้วนี้ผมก็ได้ section ทันทีแล้วครับนะครับ ต่อไปปรับ camera parallel projection นะครับ แล้วก็มองเป็น top view นะครับ มองเป็น top view view นะครับ เราก็สามารถจะปรับมุมมองได้ผมปรับ view ขึ้นมาก่อน ไปที่ view to palette นะครับ แล้วก็ view อยู่ตรงไหนเอ่ย view to palette view ไม่มีตรงนี้ก็ต้องปรับเองครับ เป็น view ขึ้นมาครับลากขึ้นมาเป็น view วางนะครับก็ดันนะครับ โอเคครับ ปรับเป็น top view เห็นไหมครับ เราก็ได้ section เลยทันที เห็นไหมครับ ง่ายดายมาก เห็นไหมครับ ต่อไปครับ เราสามารถจะทำนะครับ ให้มันเป็นประตูส่วนอื่นได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนประตูนะครับ ย้ายประตู ผมปิด section ก่อนนะครับ ปิดประตู ปิด section ก่อนแต่ได้มาผมเอาประตูนะครับ มาไว้ฝั่งนี้นะครับ copy มาฝั่งนี้ครับจากนั้นมาผมหมุนมันนิดนึงนะครับ หมุนมาฝั่งนี้ แล้วผมก็เอานี้ไปแปะนะครับ ล็อกแกนได้นะครับครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ตัดเข้าไปนะครับ อาจจะเป็น view นะครับ hide the rest of the model ตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมล็อกไว้ พื้นฐานนะครับ ฝึกได้ไม่ยากครับ มีวิดีโอ training นะครับ ในเว็บไซต์ของบ้าน SketchUp เลยนะครับ สามารถจะได้ง่ายๆเลยนะครับ ผมพิมพ์จุดหนึ่ง enter นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นมานะครับ ผมปรับเป็น top view นะครับ แล้วผมก็กด section ครับ เห็นไหมครับ มันตัดให้ทันทีเลยนะครับ ทันทีเลย รวดเร็วเลยเห็นไหมครับ และนี่คือกลยุทธ์นะครับในการทำงานครับ เดี๋ยวผมจะเซฟนะครับ ไฟล์นะครับ แล้วก็เซฟนะตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เซฟไปก่อน แล้วก็ไฟล์ send to layout ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ถ้าใครไม่ใช้เนี่ย โอ้โห เสียดายมากนะครับ เพราะว่ามันทำให้งานการทำงานเนี่ยเร็วขึ้นอย่างมากเลยนะครับ เห็นไหมครับเมื่อเข้ามาแล้วในโปรแกรมแล้วเนี่ย เราสามารถจะปรับให้มันเป็นสเกลเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมปรับก่อนปรับปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปที่ Windows นะครับ Show Tray อยู่ไหนเอ่ยอ๋อนี่ไม่มี tray นะครับ New เป็นลักษณะเป็น SketchUp Model นะครับ ขึ้นมาละจากนั้นมานะครับ เราก็ไปที่ View ผมก็ปรับ Scale ได้นะครับหนึ่งต่อสามสิบหกเอาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งต่อยี่สิบแล้วกันครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง แล้วก็เลื่อนมาออกไปหนึ่งต่อยี่สิบไม่มีนะครับ เอาเป็นหนึ่งต่อยี่สิบห้าแล้วกัน Add Custom Scale ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถจะปรับได้เองนะครับ ตามที่ต้องการได้ กดบวกนะครับหนึ่งมิลลิเมตรต่อยี่สิบห้ามิลลิเมตร แล้วก็ add ครับเลือกตรงนี้ก็เป็นหนึ่งต่อยี่สิบห้าขึ้นมา Custom Scale โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับได้แล้ว ต่อไปครับเมื่อเราได้แล้วเห็นไหมครับเราสามารถที่จะ เช็คได้เลยเห็นไหมครับ ลองซูมเข้าไปดูเห็นไหมครับตรงนี้นะครับเราสามารถจะปรับนะครับ texture นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาโปรแกรม layout นะครับเราต้องไปเซตที่ document setup นะครับแล้วตรงนี้ปรับให้มันเป็น high แต่เราไม่ควรปรับตอนทำงานนะครับตรง display resolution เนี่ยให้เป็น high ไว้ตอนต้องการโชว์ความสวยงามนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ควรทำตรงนี้นะครับอ่า output resolution ตรงนี้ปรับให้ high ได้นะครับ อ่าเข้าไปดูครับ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว อ่าเดี๋ยวผมลองอัปเดตนะฮะตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมลองทำอีกประตูนึงขึ้นมานะครับตรงนี้ ผมก็ปิดตรงนี้ก่อน ผมก็เอาประตูมาไว้ฝั่งนี้ นะครับ copy มาครับ อ่าผมก็กด rotate นะครับ เก้าสิบองศานะครับแล้วก็เอานี้ไปแปะ นะครับ แปะตรงนี้นะครับได้มาผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็ตัดนิดนึงครับเป็นเป็นลักษณะของประตู ก็ดันเข้าไปจุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ผมก็ปรับเป็น top view นะครับแล้วก็กดนะครับ นะครับแล้วก็กำลังแล้วก็กดนะครับ ให้เป็น section เรียบร้อยแล้วครับแล้วผมก็โอ้ผมผมลืม save last scene ไว้นะครับมันอาจจะเด้งมันอาจจะอ่า scene อาจจะเด้งนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับลองดู กลับไปตรงนี้ครับแล้วกดคลิกขวาแล้วก็อัปเดต เห็นไหมครับมันก็จะตัดให้เลยทันทีนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับไฟล์นะครับลองดูนะครับ export นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์เป็น พี ดี เอฟ นะครับปรับแต่ง option สักหน่อยนึงให้มันเป็น high สักนิดนึงนะครับ better quality แค่นี้พอละจริงปรับได้สูงได้ขึ้นกว่านี้ได้นะครับแต่ไม่เอานะครับกดโอเคครับแล้วก็ save และนี่ครับผลงานครับออกมาเป็น พี ดี เอฟ ละรวดเร็วเลยครับ ลองดูนะครับ SketchUp ครับ Skalp นะครับช่วยการทำงานรวดเร็วขึ้นมากเลยนะครับสวัสดีครับ